น้องตองมาจากซื้อ
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชนะครับก็จะมาทอดไข่น้องตองอยากกินทอดไข่ไหม
อยากค่ะ
นะครับเดี๋ยวพ่อก็จะทอดไข่ ให้น้องตองกินก่อนนะครับ FC ไหนน้ำมันพืชมานี่ น้องตองก็จะไปเด่นดึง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 อีกแล้วนะครับ FC เอาแต่เช้าเลยนะครับ น้องตองก็กระโดดดิตึงตึงโอ้โห นี่ น้องตองก็ชอบเล่นแบบนี้นะ FC เดี๋ยวพ่อจะทอดไข่ก่อน
พ่อบอกว่าถ้าหนูเล่นอันนี้ ถ้าเล่นอันนี้เรามันจะเหาะได้เหรอเหาะได้
เอา ได้มันว่า <laughs> เหมือนกับอะไรกระโดดนะ
เหมือนอะไร
เพราะว่าเป็นลูกโป่งเอาไปเล่นน้ำ มันไปขี่ในน้ำนะ เดี๋ยวถ้าไปจำปาดงอีกก็จะเอานี่ไปขี่วะ
ใช่
อ๋อไปขี่ในน้ำ น้องตองต้องกินข้าวเยอะๆนะผอมแล้ว
ใช่
ผอมมากเลยนะ ต้องกินเยอะๆนะ
อ้วน
เดี๋ยวพ่อทำกับข้าวก่อน ทอดไข่ก่อน นะครับน้องตองก็กำลัง จะตีไข่อยู่นะครับ FC คน น้องตองจะทำกับข้าวเองเลยนะครับ FC
กับข้าวนี่รู้สึกว่าน้ำมันจะแรง
<laughs> น้ำมันแรงแหละไข่ถึงจะได้สุกเร็วๆ เอาละ น้องตองเอามาเทใส่จวากเลยเด้อเดี๋ยวเด้อ อึบ เละตำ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  ครับใกล้ๆหน่อย นะครับน้องตองก็กลัวน้ำมันกระเด็นใช่นะครับ แต่ก่อนน้องตองทำก็มันกระเด็น <laughs> น้องตองกลัว แต่ก่อนน้องตองไม่กล้าทำเลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่กล้าอยู่ตั้งแต่น้ำร้อนลวก <laughs> ตั้งแต่น้ำมันลวก อ่ะพอทำ
ก็ตอนนั้นน่ะน้ำมันมันกระเด็นใส่หนูแล้วมันเจ็บ
มันเจ็บนะ
ขนาดพ่อยังร้องโอ้เลย
<laughs> พ่อก็ยังร้องโอกเหมือนกัน เราจะได้สวยๆพ่อไปล้างถ้วยก่อน สุกแล้วสุกแล้วน้องตองเอ้ย
ใช
ได้กินข้าวกินนะครับ
่
วันนี้ก็เมนูทอดไข่เดี๋ยวพ่อไปเอาท่านมาก่อน เดี๋ยวพ่อวางไว้ตรงนี้ก่อน น้องตองก็เล่นอยู่เนี่ยออกกำลังกายเสียก่อนเนาะน้องตอง <laughs> ลุกลุกลุกเร็วๆเป็นหวัดเป็นไออยู่เมื่อวานนี้ก็ เดี๋ยวก็จะ ให้น้องตองกินข้าวก่อนนะครับสิ เอาแล้วครับออกกำลังกายตลอด <laughs> ครับนี่ก็ทอดนี้ให้น้องตองก่อนนะครับสิ ทอดอะไรเนาะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับสิ โอ้โหไม่ แล้วน้องตอง <laughs> เอาถ้วยมาเอาถ้วยมา
สวัสดีค่ะ FC มากินข้าวกันนะคะ
น้องตองกินข้าวกับอะไรวันนี้
ทอดไข่
<laughs> ทอดไข่ กินแต่ไข่เหมือนเดิมกินให้มันเป็นไข่ด้วย <laughs> แล้วก็มีอะไรอีกน้องตอง แล้วก็มีอะไรอีกที่กิน
ปูอัดแล้วก็หมูของพ่อ
ปูอัดแล้วก็หมู กินเลยน้องตอง กินเยอะๆไปจ้ำแบบนั้นเลยบีเลยบีซีนมันเลย ตองก็จะกินข้าวอยู่นะครับสิ เอาตอนใหญ่ๆเลย มันร้อนนะ น้องตองต้อง ทำคนเดียวนะ เผื่อพ่อไม่อยู่น้องตองก็จะได้กินเองได้ นั่นแหละ กัดตุยเอาตุยเอาเลย ยังเป็นหวัดเป็นไออีกอยู่ กินให้อิ่ม เค็มหรือว่ายังไง พอดีเหรอ ไม่เค็ม
มันมีรสชาติเนี่ย
เอาน้ำปลาใส่ไหม มันเป็นอะไรมันเค็มเหรอ
มันมีรสชาติเนี่ย
โอ้ เดี๋ยว โอ้ยต้องบอกว่ามันมีรสชาติอันนี้นะมันเป็นแบบไหนอันนี้นะเดี๋ยวพ่อดูก่อน ไม่กินไหม พ่อจะกินก่อน อร่อยครับคือน้องตองไม่อยาก คือทำไมไม่อยาก
หนูลืมงานแล้วพ่อก็เอาไปต่อ
กินเล่นเลย อร่อย ดูน้องตองกินข้าวก่อนนะครับพี่ ต้องให้น้องตองกินข้าวเช้าทุกวันทุกวัน เพราะว่า มันจะได้ตัวใหญ่ๆหน่อย ไม่กินไม่แกงเดี๋ยวพ่อเอาแกงมา มันจะได้รสชาติหน่อย <laughs>
มาพูดกับหนู
แมลงวัน
อร่อยมากเลยค่ะ
ก็ไปดูแกงกัน
มันไหน
เอาแกง
ต้องไปรีบมาแล้ว
แล้วก็ กินไปเรื่อยๆ เราพอ แกง ปลาแดกปลาร้า แดกปลาร้ามาแล้ว เดี๋ยวก็จะอุ่นแกงกัน
แบบปลา
ปลาแดกปลาร้ามา มาขายปลาแดกปลาร้า เดี๋ยวก็เราก็จะ ทำที่สองก่อน เดี๋ยวเราจะทำครั้งที่สองก่อน เดี๋ยวจะให้กินน้ำแกงก่อน กินทอดไข่ไม่ได้ผักเลยน้องตองชอบกินไหมมาแตงกวา กินไหม ต้องกินผักด้วย
เอามาสิ เอามาสิ
<laughs> ล้างหน้าหรือยังเมื่อเช้า
ล้างแล้ว
ฟัน
ล้างแล้ว
แบ่งฟัน อย่างน้อยๆต้อง2 เวลา อย่างมากต้อง3 เวลา ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนแลง
พ่อ ไหน ไหน
เดี๋ยวก่อนยังไม่ดูเลย มันยังไม่ได้ซื้อ <laughs> ครับนี่ก็น้องตองก็มีแกงด้วย กินแกงด้วยน้องตองก็กินแกง อะไรจำเลยน้องตอง เมื่อไหร่เนี่ยแมงโหนหลายแท้ เอาที่จะกินแล้วกัน แล้วก็พอ นะครับกินแกงครับจี
กินไปแล้ว
ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับนั่งย่องย่อกินแบบนี้ก่อน ร้อนร้อน
คลิปนี้ก็ขอเท่านี้ก่อนนะคะ FC ทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ น้องตองลุงหวังด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับนี่ก็น้องพลอยก็มานั่งรอ เล่นกับน้องตองอยู่นะครับน้องตองก็รีบกินข้าวอิ่มเลย
กินเสร็จเมื่อกี้นี้ก็เลยเดินลงมาหาน้องตอง
น้องพลอยกินหรือยัง
กินแล้วค่ะ
น้องพลอยกินแล้ว คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ FC อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างกกอกกันด้วยนะครับชมคลิปชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้ลุงหว่างด้วยนะครับ อย่าข้ามโฆษณาเด้อ FC เป็นกำลังใจให้ลุงหว่างน้องตองกันด้วยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย